กีฬาฟุตบอลที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงในขณะนี้นั้น วงการลูกหนังทั่วโลกถือกันว่า มีวิวัฒนาการรูปแบบการเล่นมาจากเกาะอังกฤษ ซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ และสถาบันแห่งนี้เองที่ได้กำหนดข้อบังคับที่เรียกว่ากติกาเคมบริดจ์ โดยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ได้จัดให้มีการแข่งขันฟุตบอลภายใต้กติกาดังกล่าวขึ้นอย่างเป็นทางการ เกมฟุตบอลเข้ามาสู่ประเทศสยามในปีพ.ศ.ใดนั้นไม่ปรากฏหลักฐานเป็นที่แน่ชัด แต่นักประวัติศาสตร์การกีฬาแสดงความคิดเห็นว่า น่าจะอยู่ในราวรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เนื่องจากในสมัยนั้นชาวยุโรปเริ่มเข้ามารับราชการและทำการค้าอยู่ในสยามมากขึ้น ดังนั้นเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวตะวันตกกับคนไทย โดยใช้กิจกรรมทางด้านการกีฬาเป็นสื่อสมานฉันท์ จึงมีการก่อตั้งสโมสรรอยัลบางกอกสปอร์ตคลับสระปทุมวันขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ซึ่งในปัจจุบันก็คือราชกรีฑาสโมสรนั่นเอง ในสมัยรัชกาลที่ห้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ไทยพระองค์แรก ที่เสด็จประพาสยุโรปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และได้นำความเจริญอย่างอารยประเทศกลับมาพัฒนาบ้านเมืองให้ทันสมัย จึงทำให้สยามรอดพ้นจากการตกเป็นเมืองขึ้นของจักรวรรดินิยมตะวันตก ซึ่งก่อนการเสด็จประพาสยุโรปนั้น พระองค์ได้ส่งพระบรมวงศานุวงศ์และนักเรียนทุนหลวงเดินทางไปศึกษาเล่าเรียนณประเทศรัสเซีย เยอรมันและอังกฤษ เพื่อจะได้นำความรู้และวิทยาการใหม่ๆกลับมาพัฒนาประเทศชาติ ในช่วงนั้นพอที่จะสันนิษฐานได้ว่า กีฬาลูกหนังเริ่มเข้ามาเป็นที่รู้จักของคนไทยบ้างแล้ว เพราะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาว่าด้วยการกีฬาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ซึ่งบัญญัติถึงกีฬาหลายประเภท อาทิเช่นกรีฑา จักรยาน โกเกต และฟุตบอล จึงถือกันว่าเป็นยุคแห่งการเริ่มต้นกีฬาสากลของเมืองสยาม มีแหล่งข้อมูลจากหนังสือหลายเล่มระบุว่า เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี สนั่นเทพหัสดินณอยุธยา หรือครูเทพ ผู้แต่งเพลงอมตะกราวกีฬา คือผู้ที่นำการเล่นฟุตบอลเข้ามาสู่เมืองสยามเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสี่สิบ เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีจบการศึกษาจากโรงเรียนฝึกหัดอาจารย์รุ่นแรก และได้รับทุนไปเรียนต่อที่โรงเรียนฝึกหัดครูเบอร์โรโลสณเมืองไลเวิร์กประเทศอังกฤษ ต่อมาดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงธรรมการและได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรคนแรกของประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในสมัยนั้นผู้ที่ชอบเล่นกีฬาลูกหนังจะถูกขนานนามว่านักเลงฟุตบอล และชาวสยามนิยมเรียกการเล่นชนิดนี้ว่าหมากเตะ สนามแข่งขันก็อาศัยพื้นที่ว่างบริเวณลานวัด ในการเล่นก็จะใช้ลูกยางลูกเทนนิสหรือผลส้มโอที่นำมาคลึงให้พอนวมแล้วใช้เตะแทนลูกฟุตบอลจริง ครั้นต่อมาเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ณ ท้องสนามหลวงหรือทุ่งพระเมรุในสมัยนั้น ได้มีการจัดการแข่งขันกรีฑานักเรียนของกรมศึกษาธิการท่ามกลางชาวสยามและชาวต่างชาติจำนวนมาก ทุกคนต่างพุ่งความสนใจไปที่การแข่งขันกีฬาประเภทหนึ่งเป็นการแข่งขันระหว่างทีมบางกอกกับทีมศึกษาธิการซึ่งผู้เล่นของทีมบางกอกเป็นชาวอังกฤษที่อยู่ในพระนครส่วนทีมศึกษาธิการนั้น ผู้เล่นมีทั้งคนไทยและคนต่างชาติ ผลการแข่งขันปรากฏว่าทั้งสองทีมเสมอกันสองต่อสอง กีฬาที่ทั้งสองทีมทำการแข่งขันกันนั้นภายหลังทราบว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Association Football หรือการแข่งขันฟุตบอลตามข้อบังคับ Association นับว่าเป็นการแข่งขันกีฬาฟุตบอลอย่างเป็นทางการครั้งแรกในเมืองสยาม โดยหนังสือพิมพ์บางกอกไทยได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเล่นนั้นไว้ว่า กีฬาฟุตบอลคือศิลปะชิ้นล่าสุดที่ควรค่าแก่การยกย่องในทุกด้าน เพื่อสร้างความเข้าใจถึงวิธีการเล่นแก่นักเรียนตามโรงเรียนต่างๆ เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีจึงทำการแปลหนังสือกติกาการแข่งขันฟุตบอลฉบับภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย ลงตีพิมพ์ในหนังสือวิทยาจารย์เล่มที่หนึ่งตอนที่เจ็ด ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งตามโรงเรียนและสถานศึกษาหลายแห่งให้ความสนใจเล่นกันอย่างกว้างขวาง กล่าวกันว่าแม้จะเป็นช่วงเวลาพักเที่ยงท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนแรง ก็ยังเห็นเด็กนักเรียนเล่นฟุตบอลอยู่กลางสนามอย่างไม่ย่อท้อซึ่งแต่เริ่มแรกก็มีเสียงคัดค้านจากผู้ปกครองเพราะเกมการเล่นบางครั้งก็มีการปะทะกันค่อนข้างรุนแรงส่งผลให้เกิดอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีจึงพยายามปลูกฝังความมีน้ำใจนักกีฬาโดยเน้นหลักว่าให้เล่นฟุตบอลไม่ใช่เล่นคน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก นับว่าเป็นยุคทองของฟุตบอลเมืองสยาม เนื่องจากพระองค์ทรงให้การสนับสนุนทั้งในทางตรงและทางอ้อม ในขณะนั้นทุกกระทรวงทบวงกรมบริษัทและห้างร้าน จะต้องมีทีมลูกหนังอย่างน้อยหนึ่งชุด อาจกล่าวได้ว่าพระองค์คือพระบิดาแห่งวงการฟุตบอลไทยก็ว่าได้ พระองค์ทรงชอบเสด็จทอดพระเนตรการแข่งขันฟุตบอลหน้าพระที่นั่งอยู่เป็นเนืองนิด ทั้งยังทรงติดต่อมิสเตอร์ เอ พี โคลบี้และมิสเตอร์อาร์ดีเครกชาวอังกฤษ ให้มาช่วยสอนทักษะการเล่นฟุตบอลแบบสากลแก่นักเตะชาวสยาม มีผลทำให้ประชาชนคนไทยหันมานิยมเล่นกีฬาชนิดนี้กันมากขึ้นทั่วพระนครและปริมณฑล นอกจากนี้พระองค์ยังได้ทรงมอบถ้วยพระราชทานใบแรกแก่ทีมชนะเลิศฟุตบอล ในเกมการแข่งขันที่เรียกว่าการแข่งขันฟุตบอลสำหรับพระราชทานถ้วยทองของหลวงซึ่งเป็นการแข่งขันประเภทสโมสรครั้งแรกของสยาม ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ณ สนามฟุตบอลเสือป่าสวนดุสิต โดยมีสโมสรส่งเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบสอง ทีม ได้แก่ทีมนักเรียนนายเรือเสือป่า รักษาดินแดนกรุงเทพ กรมนักเรียนเสือป่านักเรียนสารวัตร ทหารรักษาวังนักเรียนนายร้อยเสือป่ากองม้าหลวงเสือป่ากองพันพิเศษนักเรียนตำรวจเสือป่ากรมราบหลวงเสือป่ากองพรานหลวงและนักเรียนมหาดเล็ก ในการแข่งขันครั้งนี้คณะกรรมการของฟุตบอลถ้วยทองได้เปลี่ยนคำเรียกโกมาเป็นประตูเพื่อให้เกิดความเข้าใจและสนุกสนานกับการชมเกมการแข่งขันมากขึ้น ในช่วงพักครึ่งเวลาจะมีการแสดงจำอวดของพวกตลกหลวงคั่นรายการอีกด้วย ซึ่งผู้ที่เข้าชมการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้จะต้องเสียค่าผ่านประตู ดังนี้คือชั้นที่หนึ่ง นั่งเก้าอี้ราคาหนึ่งบาท ชั้นที่สองนั่งอัฒจันทร์ราคาห้าสิบสตางค์และชั้นที่สามนั่งรอบเส้นข้างรวมถึงเส้นประตูราคาสิบสตางค์ ในการแข่งขันครั้งนี้สามารถเก็บค่าเข้าชมได้จำนวนถึง หกพันสี่สิบเก้า บาท เก้าสิบห้า สตางค์ ซึ่งต่อมาคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้นำรายได้ดังกล่าวมอบให้ราชนาวีสมาคมและสภากาชาดสยามแห่งละกึ่งหนึ่ง ส่วนทีมที่ชนะเลิศได้แก่ทีมนักเรียนนายเรือได้ครองถ้วยทองและได้รับพระราชทานแหนบสายนาฬิกาลงยามีตราพระมหามงกุฎเป็นรางวัล เพื่อให้คณะกรรมการฟุตบอลถ้วยทองของหลวง บริหารงานด้วยความคล่องตัวและเกิดความเรียบร้อย รัชกาลที่หกทรงมีพระราชดำริจัดตั้งกรรมการคณะฟุตบอลแห่งสยามขึ้น เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระองค์ได้ทรงพระราชทานถ้วยใหญ่และถ้วยน้อยสำหรับทีมชนะเลิศประเภทประชาชน ฟุตบอลถ้วยทองของหลวงจึงถูกเปลี่ยนชื่อเป็นฟุตบอลถ้วยทองนักรบตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ณ สนามราชกีฑาสโมสร ทีมชาติสยามหรือคณะฟุตบอลสำหรับชาติสยาม ลงสนามอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก การแข่งขันมีขึ้นหน้าพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยพบกับทีมสปอร์ตคลับ ซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นชาวอังกฤษ กล่าวกันว่านักฟุตบอลบางคนเคยเป็นนักเตะระดับอาชีพมาก่อน ผลการแข่งขันในครั้งนี้ปรากฏว่า ทีมชาติสยามชนะทีมสปอร์ตคลับ สองประตูต่อหนึ่ง ได้ครองถ้วยของราชกีฑาสโมสร และได้รับเหรียญที่ระลึกเป็นรางวัล สำหรับรายนามผู้เล่นทีมชาติสยาม ซึ่งถือเป็นทีมชาติชุดแรกในประวัติศาสตร์ในครั้งนั้น มีจำนวน สิบเอ็ด คน ได้แก่ตำแหน่งผู้รักษาประตู คือนายอิน สถิตยวณิช ตำแหน่งแนวหลังนายภูหิน สถาวรวณิช นายต่อสุรสร ตำแหน่งแนวหนุนนายแถมประภาสวัตร นายตาดเสตกสิกร นายกิมหวด วณิชยจินดา และตำแหน่งแนวหน้า นายจรูญรัตโนดม นายโชติยูปานนท์ นายชอบหังสสุด นายศรีนวลมโนหรทัศน์ และหม่อมเจ้าสิทธิพร กฤษดากร เป็นหัวหน้าชุด ต่อมาในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ได้มีการก่อตั้งสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศสยามขึ้น โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ นับเป็นสมาคมกีฬาแห่งแรกของไทยที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีสภานายกสมาคมฟุตบอลคนแรก คือพระยาประสิทธิ์สุภการ หรือหม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญณอยุธยา และมีการประกาศข้อบังคับลักษณะปกครองคณะฟุตบอลแห่งสยามในราชกิจจานุเบกษาภาคหนึ่ง เล่ม สามสิบสาม ลงวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งในปีเดียวกันนั้นเอง สมาคมฟุตบอลได้จัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน ถ้วยใหญ่และถ้วยน้อยเป็นครั้งแรก โดยมีทีมสโมสรกรมมหรสพชนะเลิศประเภทถ้วยใหญ่เป็นทีมแรก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงมอบพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อบำรุงกิจการของสมาคมฟุตบอลแห่งสยาม ในการจัดทำรางวัลและชุดแข่งขัน ให้กับบรรดาสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขัน นอกจากนี้พระองค์ยังทรงพระราชนิพนธ์เกี่ยวกับความนิยมฟุตบอลในเมืองสยามโดยใช้นามปากกาว่านิสิตออกฟอร์ด และทรงเขียนบทความ โคลนติดล้อในหนังสือพิมพ์ไทยโดยใช้นามแฝงว่าอัศวะพาหุ ซึ่งมีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญของฟุตบอลในสมัยนั้น อาทินักเลงฟุตบอลแสดงความกล้าหาญฟุตบอลทำให้ร่าเริงจูงใจนักรบไปสู่ชัยชนะ ระวังผีพนันเป็นต้น และพระองค์ทรงประกาศให้ธงไตรรงค์คือธงชาติของประเทศสยามเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ธงไตรรงค์จึงถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ติดหน้าอกเสื้อนักฟุตบอลทีมชาติไทยนับแต่นั้นมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ ต่อมาสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศสยามได้สมัครเข้าเป็นภาคีสมาชิกสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่า ซึ่งเป็นองค์กรควบคุมบริหารงานและรับผิดชอบการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พอถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด คณะราษฎรได้ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย ทำให้สมาคมฟุตบอลต้องหยุดกิจกรรมทุกประเภทลงชั่วคราว ครั้นเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กรมพละศึกษาได้ทำการก่อสร้างสนามกีฬาสถานโดยใช้งบประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท จุผู้ชมได้ประมาณ สี่หมื่น คน ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นสนามสุพัชลาไสยกีฬาสถานแห่งชาติเพื่อเป็นเกียรติแด่นาวาเอกหลวงสุพัชลาไสยอธิบดีกรมพละศึกษาคนแรก สมาคมฟุตบอลแห่งสยาม ได้เข้ามาขอเช่าสนามกีฬาแห่งชาตินี้เพื่อใช้ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประจำปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นับแต่นั้นมาสนามสุพัชลาไสยแห่งนี้ได้กลายมาเป็นสนามแข่งขันฟุตบอลอย่างเป็นทางการของวงการลูกหนังไทยนานนับกว่าห้าทศวรรษ ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศสยาม ได้แก้ไขข้อบังคับลักษณะปกครองของสมาคม โดยทำการเปลี่ยนชื่อสมาคมใหม่เป็นสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี ซึ่งเป็นองค์กรที่รับผิดชอบการแข่งขันลูกหนังระหว่างชาติสมาชิกในทวีปเอเชีย และทีมชาติไทยได้ประเดิมฟาดแข้งเป็นทัวร์นาเมนต์แรกในรายการแข่งขันฟุตบอลที่เมอร์เดกาณประเทศมาเลเซีย นับเป็นเวลากว่า หนึ่งร้อย ปี ที่กีฬาฟุตบอลได้เข้ามาสู่ประเทศไทย ทีมฟุตบอลชาติไทยได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลกีฬาโอลิมปิกถึงสองครั้ง คือครั้งที่ สิบหก ณ เมืองเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย และครั้งที่ สิบเก้า ณ นครเม็กซิโก และมีผลงานชนะเลิศในรายการระดับชาติถึง ยี่สิบสี่ รายการทีเดียว